อ่าตอนนี้กำลังจะถ่ายทำ เพื่อ มีคนปอกมะพร้าว ใช้ฟันนะครับ ใช้เวลาเพียงหนึ่งนาทีจะส่งไป คลิปเกมพันหน้า คุณพร้อมไหมยังครับ พร้อมแล้วใช่ไหม คุณทำได้นะครับ อ่า พร้าวยังไงครับพร้าวปอกมาแล้วยังหรือว่าพร้าวลูกเป็นๆเลย อ่าเอาโอเคดังนั้นเดี๋ยวจะส่งคลิปไปเกมพันหน้าทำได้หรือเปล่า อ่าใช้เวลาเพียงหนึ่งนาที ชื่อว่าคุณสมนึก อินทองครับเอาจะจับเวลา เริ่ม เอาเลย หนึ่งสองสาม โอ้โห เออ เอาละครับนะครับมันมากนะครับใช้เวลาตอนนี้ครับไป <laughs> ไปกี่นาทีนะครับโอ้ โอ้ครับเยี่ยมครับโอ้บัตรพักเดียวนะครับโอ้ หมาวิ่งเลยครับหมาวิ่งเลยครับ โอ้ยโอ้ครับใกล้เสร็จแล้วครับโอ้โหนะครับ อ่า ใช้เวลาไปเกือบนาทีแล้วครับอ่ารวมทั้งอัดตั้งแต่แรกเลยครับเอาเลยครับโอ้โอ้เอาดึงครับโอ้ปอกมะพร้าวได้เลยครับใช้เวลา มาสั่งสัมผัสได้กันนาทีว่าแต่ว่ากาโอเคอ่ะ อ่าไม่ตึง